สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จี๊บสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
วันนี้อยู่กับเช็คนะครับโตออโต้คาร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
เช่นเดิมนะครับ เมื่อเจอเช็คนะครับของทางร้านโตออโต้คาร์นะครับ ก็จะมีบทสัมภาษณ์นะครับ รีวิวนะครับความรู้สึกของลูกค้าที่เดินทางมาตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านโตออโต้คาร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่จิ๊บ พี่จิ๊บเดินทางมาซื้อรถกับทางร้านโตออโต้คาร์เป็นรถรุ่นรุ่นอะไรครับตอนนี้
ค่ะ เอา Ventury ค่ะ
Toyota Ventury รถตู้เลย ครอบครัวสมาชิกในบ้านเยอะเหรอครับพี่จิ๊บ
ค่ะ เยอะเยอะค่ะ
เยอะใช่ไหมครับ
ไปทีก็เป็นสิบ
เป็นสิบเลยเหรอครับพี่ โอ้โห Ventury น่าตอบโจทย์นะ
<laughs> ตอบโจทย์มาก
อ๋อโอเคครับมี
ถึงได้ตัดสินใจซื้อ
อ๋อแล้วแล้วมีแผนใช้สงกรานต์แน่นอนเลยเนี่ยใช่ไหมครับ
โอ้แน่นอนเลยค่ะ
ไปเที่ยวไหนครับที่สงกรานต์
ก็ว่าจะไปเอ่อปทุมไปหลายๆที่อ่ะ
อ๋อเนี่ยชอบภูเขาหรือทะเลครับเอางี้ก่อน
ก็ ชอบทะเลลูกลูกๆชอบเล่นชอบเล่นชอบเล่นน้
ชอบทะเลใช่ไหมครับ ชอบเล่นน้ำใช่ไหมครับก็ลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจเป็นรถตู้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอะไรเงี้ยทางร้านของโตโต้คาร์ของเรามีเยอะเลยเช่นเดียวกับพี่จิ๊บที่ตัดสินใจมาซื้อวันนี้พี่จิ๊บเดินทางมาจาก
ำรามคำแหง
รามคำแหงนะครับมาที่ร้านโตโต้คาร์นี่กี่ครั้งอะครับพี่โตถึงตัดสินใจซื้อ
มาครั้งแรกเลยค่ะ
มาครั้งแรกตัดสินใจซื้อเลยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเพราะอะไรพี่ถึงตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านโตโต้คาร์ครับ
เอ่อก็ดูจากรีวิวก็รถสวย
อ๋อดูรีวิวนี่คือติดตามเพจเพจของเราอยู่แล้วด้วยโอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ
คุณ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงพอรถสวยแล้ว
รถสวยแล้วก็เอ่อราคาดีราคาก็คือจับต้องได้
อ่า อ๋อโอเคครับผม
รถก็คือมาดูจากปกแล้วก็มามามาถึงที่ก็คือตรงปก
ตรงปกนะชัดเจนเลยครับไม่ได้มีอะไรพนักงานเป็นยังไงครับต้อง
ชัดเจนใช่ พนักงานน่ารักทุกคน
น่ารักวันนี้เซลล์เซลล์ท่านไหนครับให้การบริการของเซลล์น้องวุ้นใช่ไหมครับก็ขอครับเซลล์น้องวุ้นของทางร้านโตโต้คาร์นะครับ
<laughs> เซลล์น้องวุ้นน้องวุ้นใช่ น้องวุ้นก็น่ารัก ค่ะ
ครับผมเป็นไงครับการบริการของน้องวุ้นแล้วก็ทีมงานพนักงานของทางร้านโตโต้คาร์ครับ
อ๋อให้ให้เต็มเลยค่ะ
ให้เต็มเลยใช่ไหมครับเต็มนี่เต็มอะไรครับเต็มสิบหรือร้อยเต็มสิบมีสิบให้สิบไม่หักเลยนะ
ใช่ เต็มสิบก็ให้สิบเต็มร้อยให้ร้อยใช่ไม่หักเลย
ไม่หักเลยนะครับลูกค้าครับก็เซลล์วินได้รับการบริการในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์แล้วก็การพาชมรถ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับผมสถานที่รับรองเป็นไงวันนี้มีอะไรติดขัดบ้างไหมครับพี่จิ๊บ
โอ้ดีค่ะดีอาหารอร่อย
อาหารอร่อยโอเคดนตรีมีฟังมีเพลงให้ฟังด้วยนะครับมีอาหารให้ทานด้วย
อาหารอร่อยจริงๆอ๋อ โอ้ใช่ บรรยากาศชิลมาก
อ๋อโอเคครับ
สบาย
ครับแล้วอย่างเงี้ยถ้าพี่จิ๊บอะสมมุติว่าภายภาคหน้าโอกาสหน้าพี่จิ๊บหรือว่าครอบครัวยังต้องการใช้รถยนต์มือสองอะยังให้การไว้วางใจกับทางร้านโตออโต้คาร์อยู่หรือเปล่าครับ
แนะนำ ค่ะ ค่ะ โอ้แน่นอน
มีครั้งที่สองไหมครับเอาดูจริงๆ
มีค่ะมีในใจอยู่แล้วเออ
โอ้ยขอบคุณไว้ล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งครับพี่จิ๊บ
<laughs> มีมีจ้ะมี
ครับผมก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โตโต้คาร์เลยบริการหลังการขายเรามีไม่ใช่ว่าเราขายรถกันแล้วก็คือจบเลยถ้าพี่จิ๊บมีอะไรจะปรึกษาไม่ว่าจะหารถหรือว่า
ได้ จ้ะ ค่ะ
ข้อมูลเรื่องรถอะไรต่างๆเนี้ยสอบถามทั้งเซลล์วุ้นได้แล้วก็ทีมงานโตออโต้คาร์ได้เลย
ได้ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมมาช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะมีแบบประเมินของทางเซลล์วุ้นหน่อยนะครับ
ค่ะ
และบริการของทางร้านโตออโต้คาร์ถ้าวันนี้เซลล์วุ้นน่ะบริการ ประทับใจพี่
ค่ะ
เดี๋ยวผมรับหนึ่ง สอง สามจะรบกวนพี่จิ๊บ กดไลค์ให้หน่อยแต่ถ้าไม่ถูกใจหรือไม่ไม่ยังมีอะไรที่ต้องติชมหรือให้ผมและทางบริษัทปรับปรุงแก้ไขก็ไม่ต้องยกก็ได้นะครับผม
โอเค <laughs> จ้ะ โอเค โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวผมนับหนึ่ง สอง สามนะครับ
ค่ะ
ครับมาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเซลล์วุ้นของเรานะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมนับเลยนะครับพี่จิ๊บนับหนึ่ง
ค่ะ
สองและสามครับ โอ้โหขอบพระคุณพี่มากขอบคุณแทนเซลล์วุ้นด้วยครับที่ว่าให้การไว้วางใจแล้วก็บริการที่ดีนะครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่จิ๊บมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ